อันนี้เป็น ชีฟองเนื้อหนาหน่อยอ่ะมันมีลายอ่ะ นะ หวังว่าวางถูกข้างนะ อืม อันเนี้ยชิ้นหลังนี่กลางหลัง นี่ข้างนะแม่หม่องจะวางท่านี้ นี่ ให้มันตกเฉลียง ไม่เต็มที่ เออมันน่าจะ น่าจะ เข้าซิปได้ง่ายกว่าเนี่ยวางเฉลียงแบบนี้นะ มันก็จะตกเฉลียงอยู่ไม่ถึงยี่สิบห้าองศาเนาะประมาณนั้น ผ้าอันเนี้ย มันมีอยู่แค่สองเมตรเอง ซื้อผ้ามาน้อยมากเลย และไซส์ L ด้วยเดี๋ยวลองวางดูเนาะ ไม่ลองอ่ะเอาจริงแหละ เดี๋ยวแม่หมองไม่เสียบไม้นะ เออมันมีปัญหาเสียบแล้วฟังไม่ได้ยิน ตะโกนเอาก็แล้วกัน อันเนี้ยเราก็วางผ้าสันทบนะอันนี้อันเนี้ย อันเนี้ยก็คือเป็นสองชั้นนะคะ อันนี้เป็นผ้าหน้ากว้างมันมีอยู่สองเมตรเอง มีอยู่สองเมตรเอง เราก็วางสันทบมา นี่นะ เราก็วางชิ้นหลังชิ้นหน้าไว้ก่อน ประหยัดผ้านะวางพยายามให้ประหยัดผ้าที่สุด อ่ะอันนี้แขนสั้นนะคะก็วาง อยู่หน้าบริเวณนี้ ให้ได้เกณฑ์ผ้าตรงนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดออกเลย แขนเนี้ยแม่หม่องจะอัดกาวนะมันนิ่มไป เนี่ยเอาง่ายเรา แอบอัดกาวสักหน่อยนึง เดี๋ยวแม่หม่องจะตัดพอดี เดี๋ยวเอาผ้ากาวมาเย็บกลับขึ้นไปแบบนี้เนาะ กลับขึ้นไปเลย อันนี้ถอดออกเดี๋ยวไปเย็บกับผ้ากาวมา เสร็จแล้วเราก็แกะออกเนาะ เราก็เคลื่อนมา อ่ะคราวนี้เรามา พับ ผ้านะ แล้วก็มาพับผ้าเป็นมุมสามเหลี่ยมแบบนี้นะ อ่าพับที่มุมผ้าแบบนี้เนาะ พับสันทบที่มุมสามเหลี่ยม ตรงนี้ก็จะตกผ้าเฉลียงตรงนี้ก็จะเป็นผ้า ขวางกับผ้าตรงนะ อันนี้เป็นผ้าตรงอันนี้ก็จะเป็นผ้าขวางเนาะเราพับที่มุมผ้า เนี่ยมุมผ้าแบบนี้สี่เหลี่ยม เราก็พับไป ก็จะได้รูปแบบนี้นะ ก็วางกระโปรงที่ตรงนี้เลย อันนี้ผ้าน้อยไปนิดนึงมันก็จะวางยาก เสร็จแล้วเราก็ ส่วนอื่นๆนะ ส่วนอื่นๆนะแม่หม่องก็จะวางคร่าวๆแบบนี้ว่ามันมันโอเคมันพอได้ มันพอได้ คือส่วนนี้ก็จะเอา เอาไว้ทำผ้าพันคอเนาะ ถ้าไม่พอยังไงก็ อาจจะต้องบีบไซส์ลงนิดนึงเดี๋ยวตัดอันนี้ก่อนนะคะชิ้นบนเนี่ยเราก็จะตัด ตัดเป็นผ้า เออลืมไปว่าต้องพูดเสียงดัง ชั้นบนเนี่ยเราก็จะวาง วางอันนี้ค่ะ อันนี้เป็นเป็นเป็นหน้าในเราจะเอาเอาชิ้นล่างอะวางนะเราสมมติเราเราเลิกมันขึ้นมา เอาอันนี้วาง วาง แบบนี้เป็นเกรนเฉลียงนะคะ อันนี้ชิ้นหน้าที่แยกคอแยกคอแยกคอนะ อันนี้ชิ้นหน้าก็จะวางตรงนี้แล้วชิ้นหลังนะคะ ชิ้นหลังเนี่ย ผ้ามันไม่พออาจจะ วางหน้าไหนก็ได้ วางเอาพออะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฝั่งนี้ฝั่งนี้มันจะเป็นผ้า ริมผ้า จะเป็นผ้าตรง ฝั่งนี้ก็จะเป็นผ้าตรงนะ เดี๋ยวแม่หม่องจะวางแบบนี้ เป็นชิ้นหลัง หนึ่ง แล้วก็ สอง นะ ก็จะมีเนื้อที่สำหรับ ตัดอันนี้ พอสมควรให้ตัดให้ตัด อันนี้ขึ้นมาก่อน นะ ตัดอันนี้ขึ้นมาก่อน แล้วค่อยตัดอันนี้ ตัด หนึ่ง สอง เดี๋ยวเราวางดู ก็จะได้ก็จะได้ อันหนึ่งเกณฑ์ ขวางอันหนึ่งเกณฑ์ตรง หรือ หรือเราจะวางหนึ่ง สอง นะถ้าพอ เดี๋ยวดูก่อนให้คลี่ออกมาก่อนหนึ่ง สอง ถ้ายังพอมีเนื้อที่ก็จะเอาถ้าไม่พอก็จะเอาไหล่ขวางนี้นะ เดี๋ยวตัดอันนี้ออกมาก่อน วางไปตามสถานการณ์นะ อันนี้เราก็ตัด อันนี้เอาทำอะไรไม่ได้ตัดออกไปเลย คีบออก คีบออกมาก่อน อันนี้เป็นริมผ้านะ อันนี้เป็นริมผ้า เนี่ยฝั่งนี้เป็นริมผ้า ก็คือผ้าหน้า ไม่มองด้านนี้คือด้านในเปิดเอาด้านนอก เปิดเอาด้านนอกออกมา วาง เกณฑ์เฉลียงที่มุมผ้าแบบนี้นะ ว้า จะพอบ่นี่ มันเบิ่งเสียวๆยังไงก็ไม่รู้ ขยับมาอีก กลัวแต่จะไม่พอแหละ หยุดตรงนี้ เดี๋ยวลองหันฝั่งนี้สิ ฝั่งไหนได้อะ เออ ฝั่งนี้ได้กว่าเนาะ เนี่ย พอนี้มัน smooth ตัวลง อันนี้ดูแคบเนาะ สังเกตเนาะ ฝั่งนั้นอะดูกว้าง แต่มาวางฝั่งนี้จะเปลืองผ้าดูสิเนี่ย เราต้องเผื่อตะเข็บ เผื่อตะเข็บ มันก็จะหายไป พอหันปุ๊บไปวางฝั่งโน้นนะได้เลย นะ อันนี้ก็พอตะเข็บอันนู้นก็พอตะเข็บเหลือตรงผ้าตรงโน้นด้วย นี่ได้ตะเข็บ นี่ยาวไม่ถึงนี่ด้วย อันเนี้ยไม่ต้องตัดเผื่อเยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันยืดลงมาอีก ตัดเลย นี่เป็นผ้าเฉลียงเนี่ยอาจจะมีการดึงเกิดขึ้นแม่หม่องจะยังไม่ตัดทิ้งนะเดี๋ยวจะกิ้ง เดี๋ยว สมมุติเราทำขายอ่ะเราก็ขึ้นตัวอย่างเสร็จเราค่อยมา เนาะมาปรับแพทเทิร์นทีหนึ่ง อันเนี้ยเราทำแค่ตัวเดียวเราก็ทำแบบนี้แหละ อันเนี้ยเราก็ตัดอันนี้ออกมันยาวไป เออ ลอก ไว้ ถ้ามีคาร์บอนสีขาวอะ หมายถึงผ้าที่ไม่ใช่ลายขาวอะแม่หม่อง กิ่งมันออกมาข้างนอกเลยนะ มันเป็นคาร์บอนขาว แต่อันนี้มันเป็นลายขาว ไม่กล้ากิ้งออกมา
มียารถนะ
รถอยู่หรือเปล่าอ่ะ อ่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปขึ้นกับโครงนะต้องหาผ้ามาทำโครง ว่าทำเปล่าๆอ่ะไม่รอดหรอกมันเป็นชุดแบบ เข้ารูปอะถ้าเป็นเสื้อ ถ้าเป็นเสื้อตัวหลวมอ่ะ อ่ะนะมันโอเคเอาไว้ใส่สอดใน แต่นี่เป็นเป็นเข้ารูป มันผ้ามันนิ่มด้วยมันฝืนไม่ไหว ต้องทำโครงให้มันด้วยนะ ตัวโครงชิ้นหน้าเอาไปทิ้งไหนเราก็ไม่รู้ทำแพทเทิร์นหายหรือเปล่า เหมือนจะทำแพทเทิร์นหาย ทิ้งไว้นานจัด มองไม่ เสร็จแล้วก็จะเป็น ส่วนของ ชิ้นหลังแล้วนะ เอาผ้าออกมา ว้าว อันนี้นะเราก็จับ แบตะเข็บออกเนาะ อ่ะจับแบผ้าออก อันอันนี้เป็นเกณฑ์ผ้าขวาง โอ้อันนี้เป็นเกณฑ์ผ้าตรง ฝั่งนี้ก็เกณฑ์ผ้าตรงเนาะ ก็จะไปอยู่ทางนู้นแม่หมอก็จับแพทเทิร์นให้แบออกจะเอา จะเอาโบอยู่ในตำแหน่งนี้เอ่อเฉลียงอาจจะไม่ค่อยเต็มที่ แต่เอาแล้ว เนาะเอาแล้ว มันเวลาเย็บอ่ะมันจะยากหน่อยถ้ามันเฉลียงไม่เต็มที่มันจะฝืนข้างนึง ข้างนึงมันจะจะ มันจะยืดมากข้างนึงมันจะยืดน้อยอ่ะ แต่แต่ต้องเสี่ยงชีวิตแต่จะไม่จะไม่ตัดนะ จะแบบจะพับแล้วก็เอาเอาขึ้นหุ่นดู ให้ให้มันให้เกณฑ์มันได้อ่ะ ถ้าถ้าผ้าไม่พอเราต้องทำแบบนั้น ทีนี้ชิ้นหลังจะเอาตรงนี้เอาตรงนี้นะยาวลงไปอย่างนี้นะ เดี๋ยวไปอัดกาว ตัดเลย ถ้าเป็นสมัยก่อนไม่มีอัดกาวก็ต้องปูกับผ้าไอ้นี่นะ ผ้าสตินเนื้อหนานะต้องปู สมัยเนี้ย แอบอัดกาวเอาโลดง่าย ถ้าเป็นสมัยก่อนเอาปูกับผ้าสติน ปูแล้วก็เย็บเกล็ดแล้วก็รีดนะ ถ้าถ้าไม่อยากเย็บก็ไล่ ไล่ขึ้นหุ่นนะสมัยก่อนนะ สมัยนี้แอบอัดกาวเอาโลดง่ายกว่า ว่ามันเป็นเสื้อเข้ารูปมัน มันต้องให้อยู่ทรงหน่อย มันเป็นชุดเข้ารูปนะ แต่ถ้าเป็นเสื้อตัวรวมอะโอเค เดี๋ยวไปอัดเดี๋ยวไปตัดพับกาว สำหรับอันนี้แม่หม่องจะยังไม่ตัดมันนะแม่หม่องจะเอาไว้อย่างนี้ก่อนแม่หม่องจะไปรีดพับ แต่เอาไปแบบจับขึ้นหุ่นอะให้มันได้เกณฑ์ที่สุดอะเพราะว่าผ้ามันน้อยนะเดี๋ยว เดี๋ยวมันไม่โอเคนะคะเดี๋ยว แม่หม่องไปทำท่าดูก่อน